ชายคนหนึ่งปลอมแปลงระเบิดให้ดูเหมือนหมากฝรั่งและค่อยๆใส่มันกลับเข้าไปในห่อหมากฝรั่งระเบิดจึงพร้อมใช้งานแล้ว จากนั้นเขาหยิบบุหรี่ขึ้นมาแล้วเสียบชนวนเข้าไปและเขายังใส่เครื่องติดตามตำแหน่งไว้ด้วย สุดท้ายชายคนนั้นก็แต่งหน้าให้ตัวเองดูเหมือนอาชญากรที่หลบหนีมาได้ และเขายังปลอมแปลงหนังสือเดินทางโดยใช้รูปถ่ายของตัวเองอีกด้วย วันรุ่งขึ้นชายคนนั้นจงใจไปยั่วตำรวจให้จับเขาจนตำรวจตรวจพบว่าเขาเป็นผู้ร้ายหลบหนี ดังนั้นเขาจึงถูกจับกุมด้วยวิธีนี้ชายคนนั้นก็สามารถเข้าไปในคุกได้สำเร็จ เมื่อถึงด่านตรวจของเรือนจำชายคนนั้นนำของใช้ส่วนตัวออกมาแม้ แต่ผู้ตรวจก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆจากสิ่งของเหล่านี้ทำให้เขานำระเบิดเข้าไปในคุกได้สำเร็จ ไม่นานชายคนนั้นก็เจอเป้าหมายของเขาได้ที่นี่แต่เป้าหมายของเขาถูกรายล้อมไปด้วยบอดี้การ์ดหลายคน วันนั้นหัวหน้าแก๊งกำลังออกกำลังกายอยู่ทันใดนั้น มีชายคนหนึ่งชักมีดออกมาหมายจะฆ่าหัวหน้าแก๊ง โชคดีที่ชายคนนั้นสังเกตเห็นและปามีดสวนเข้าไปช่วยหัวหน้าแก๊งไว้ได้ทัน เหตุการณ์นี้ทำให้หัวหน้าแก๊งสั่งให้ลูกน้องปล่อยตัวชายคนนั้น และชายคนนั้นก็ได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้าได้สำเร็จ หัวหน้าแก๊งถึงขั้นเชิญชายคนนั้นไปที่ห้องของตัวเอง อาศัยความประมาทของหัวหน้าชายคนนั้นหยิบไม้ขึ้นมาเขาจู่โจมหัวหน้าแก๊งจากด้านหลังอย่างกระทันหันไม่นานหัวหน้าก็หยุดหายใจ ในขณะนั้นบอดี้การ์ดได้ยินเสียงผิดปกติและบุกเข้ามาในห้องชายคนนั้นรีบบอกให้พวกเขาเงียบปล่อยให้หัวหน้าได้สวดมนต์ เมื่อเห็นด้านหลังของหัวหน้า พวกเขาก็ไม่รู้ว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น จากนั้นเขารีบหยิบหมากฝรั่งที่เตรียมไว้ออกมา และเดินไปที่กำแพงคุกแล้วแปะระเบิดไว้ที่นั่นจากนั้นเขาก็เริ่มจุดชนวนในทันที และเขายังกลืนเครื่องติดตามตำแหน่งเข้าไปด้วย วินาทีต่อมาระเบิดก็ทำให้เกิดรูบนกำแพงชายคนนั้นหนีออกไปทางช่องว่างทันที เมื่อเจ้าหน้าที่เรือนจำมาถึงชายคนนั้นก็กางแขนออกแล้วกระโดดลงไปในทะเลและหลบหนีไปได้สำเร็จ ไม่นานเพื่อนร่วมทางของเขาก็ช่วยเขาไว้ได้โดยใช้สัญญาณระบุตำแหน่ง ทั้งหมดนี้เขาทำเพื่อช่วยแฟนสาวของเขา ไม่กี่วันก่อนหน้านี้แฟนสาวของเขาถูกลักพาตัวไปเพื่อช่วยแฟนสาวของเขาเขาจึงต้องยอมประนีประนอมยอมตกลงที่จะช่วยพ่อค้าอาวุธลอบสังหารคู่แข่งทางธุรกิจ3คน และเป้าหมายต่อไปก็คือชายเศรษฐีคนนี้ซึ่งชอบว่ายน้ำบนดาดฟ้าของตึก ดังนั้นชายคนนั้นจึงปลอมตัวเป็นช่างซ่อมบำรุงแล้วเข้าไปในห้องใต้สระเขาเปิดกระจกแล้วปีนออกไปนอกหน้าต่างจากนั้นชายคนนั้นก็ปีนขึ้นไปเหมือนสไปเดอร์แมน ไม่นานเขาก็ไปถึงจุดเป้าหมายเขาใช้อุปกรณ์ดูดแบบถ้วยสุญญากาศติดตัวเองไว้กับกระจกใต้อ่าง จากนั้นเขาค่อยๆเจาะกระจกอย่างระมัดระวังแล้วติดตั้งระเบิด ในขณะนั้นชายเศรษฐีก็กระโดดลงไปในสระทั้งสองคนบังเอิญสบตากันพอดี วินาทีต่อมากระจกก็แตกน้ำในสระทะลักลงมา และด้วยวิธีนี้ชายคนนั้นก็สร้างสถานการณ์ให้ดูเหมือนอุบัติเหตุเก่งสุดๆ